เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับโลตัสและ สามสิบ พันธมิตรภาคธุรกิจการท่องเที่ยวผนึกกำลังส่งมอบความสุขด้วยของขวัญวันแม่แถลงข่าวแคมเปญสิงหาแม่พาเที่ยวชวนนักท่องเที่ยวคู่แม่ลูกออกเดินทางเที่ยวทั่วไทยตามใจคุณแม่ค่ะลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวกินช็อปในเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวรวม ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศพร้อมบัตรกำนัลจากโลตัสกว่า หนึ่งหมื่น รายการโดยงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนางสาววรวรรณเพียรลิขิตวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการตลาดโลตัสพร้อมด้วยคุณแอปทักษอรและน้องปีใหม่เอเวอรินที่จะมาเชิญชวนคู่แม่ลูกสร้างประสบการณ์ความประทับใจร่วมกันและเติมเต็มความสัมพันธ์ของครอบครัวในช่วงเวลาสุดพิเศษของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวแคมเปญนะครับสิงหาแม่พาเที่ยวนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับทางโลตัสและก็พันธมิตรอีกมากมายซึ่งวันนี้เราก็ได้คุณแอปทักษอรและน้องปีใหม่นะครับมาเป็นตัวแทนคุณแม่ลูกด้วยนะครับซึ่ง การเปิดตัวแคมเปญในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเดินทางออก ท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับจนถึงเดือนกันยายนนี้ซึ่งเป็นช่วงของ low season นะครับและเป็นช่วงของ green season หน้าฝนนะครับ ซึ่งก็มองว่าในเดือนมหามงคลนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ทุกคนนะครับก็มักจะในเรื่องของพาคุณแม่คุณลูกนะครับก็จะพากันออกไปท่องเที่ยวนะครับซึ่งในปีนี้เราก็มองว่าคุณแม่หลายๆท่านก็ยังมีอีกมากมายนะครับมีหลายกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการขยายกลุ่มออกไปนะครับกลุ่มที่คุณแม่ยังวัยรุ่นอยู่คุณแม่ที่เป็นผู้อาวุโสหรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่อาจจะมีลูกเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยกันนะครับเราจึงได้ร่วมกับพันธมิตรต่างๆแล้วก็จัดทำเว็บไซต์นะครับสิงหาแม่พาเที่ยวขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้มาลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์นะครับเพื่อจะเป็นการมีส่วนลดแล้วก็ voucher ต่างๆนะครับกว่า หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับให้มาร่วมเดินทางกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับก็คงจะให้มีการเดินทางออกท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น รายนะครับแล้วก็กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทางโลตัสมีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาร่วมมือสนับสนุนกับแคมเปญของทททสิงหาแม่พาเที่ยวครั้งนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็น Smart Community Center ที่มีร้านหรือสาขาอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะครั้งนี้เนี่ยเราไม่ให้คุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยไปเที่ยวกันแค่ฟรีๆมือเปล่านะคะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปช็อปฟรีด้วยเช่นกันนะคะก็ทางโลตัสเนี่ยก็มีเตรียม voucher ในการสนับสนุนโครงการนะคะกว่าหมื่นรายการให้กับลูกค้าของเรานะคะไปช็อปฟรีกันที่โลตัสไปชาร์จพลังเติมพลังแวะทานอาหารแวะชาร์จรถ อี วี กันที่โลตัสได้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคุณยายพาคุณแม่คุณแม่พาคุณลูกนะคะแล้วก็คุณลูกอาจจะพาน้องๆหมาน้องๆแมวเนี่ยออกไปเที่ยวร่วมกันนะคะแล้วก็แวะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเมืองหลักนะคะหรือว่าเที่ยวเมืองน่าเที่ยวของเราได้แล้วก็อย่าลืมแวะโลตัสนะคะในการช็อปในทุกๆ สถานที่เที่ยวที่ไปค่ะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกมีความยินดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมนะคะสำหรับ โครงการนะคะสิงหาแม่พาเที่ยวนะคะ ตอนแรกก็เอ๊ะฟังผิดหรือเปล่าหรือที่ว่าแบบสิงหาพาแม่เที่ยวสำหรับปีนี้คือแม่พาเที่ยวนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยใครจะพาใครมันก็เป็นความสุขในใน ในการกระชับความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะในในเทศกาลวันแม่ จะใครพาใครก็แล้วแต่แต่ขอให้เที่ยวในไทยใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ได้ไอเดียใหม่ๆมากมายเลยค่ะ ว่านอกจากเราจะปกติเราเที่ยวกันเมืองหลักแล้วเนี่ยก็อยากแนะนำให้คู่คุณแม่คุณลูกเนี่ยไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวด้วยเพราะยังมีเมืองน่าเที่ยวที่ที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่จะสร้างความสุขความทรงจำดีๆให้กับคู่คุณแม่คุณลูกทุกๆคู่นะคะ แล้วก็ จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือก่อนที่แม่ลูกจะไปเที่ยวกันขอให้มาลงทะเบียนนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 สิงหาแม่พาเที่ยวค่ะ เพื่อเลือกรับสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ เพื่อให้ทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขนะคะทั้งคุณแม่คุณลูกทุกๆคู่เลยค่ะ ก็ขอให้วันแม่ปีนี้ คุณแม่คุณลูกทุกคู่นะคะ มีความสุขแล้วก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัยค่ะ